สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER คลิปนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาสปอยหนังสั้นที่มีชื่อเรื่องว่า Real Gone แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe หรือกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เอลวูดได้ตื่นขึ้นมาอยู่บนชายหาดแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่เป็นที่ที่เงียบและสงบทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย เหมือนกับเขาได้อยู่บนสวงสวรรค์ แต่แล้วก็มีเสียงเครื่องปั๊มหัวใจ และเขาก็ถูกดึงกลับมา เขาฟื้นขึ้นมาอยู่บนถนนด้วยอาการมึนงง หน่วยกู้ภัยได้ให้เขาค่อยๆลุกขึ้นมา และบอกว่าเอลวูดได้รับอุบัติเหตุบนท้องถนน และตัวเขาก็หยุดหายใจไปแล้ว แต่หน่วยกู้ภัยได้ใช้เครื่องปั๊มหัวใจ ให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง หน่วยกู้ภัยบอกต่อว่าเอลวูดโชคดีมากๆ ที่เขายังไม่ตาย แต่ตัวเอลวูดเองไม่ได้สนใจที่หน่วยกู้ภัยพูดเลยสักนิด เขากลับคิดและสงสัยว่าตัวเขาไปอยู่ที่ไหนมา แล้วที่นั่นใช่สวรรค์หรือไม่ เช้าวันต่อมาเอลวูดก็ยังไม่ได้นอน และคิดเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวาน เขาใช้ชีวิตประจำวันไปด้วยความรู้สึกเบื่อหน่าย และไม่มีความสุข ในระหว่างที่เขาดูทีวีอยู่นั้น เขาก็หลับตาลงและนึกถึงชายหาดอันเงียบสงบแห่งนั้น ที่ที่เป็นเหมือนสวรรค์ของเขา แล้วเสียงของทีวีก็ทำให้ตัวเขาสะดุ้งตื่นขึ้น ซึ่งในทีวีได้ขึ้นคำว่า The End ซึ่งมีความหมายว่าอวสานหรือตอนจบ เอลวูดก็นึกขึ้นมาได้ว่าชีวิตของเขาได้มาถึงตอนจบแล้ว สิ่งที่เขาต้องการก็คือการกลับไปอยู่ที่ชายหาดสวรรค์แห่งนั้น เอลวูดได้มานั่งเขียนจดหมายลาตาย แล้วก็เอาจดหมายไปวางไว้ที่หน้ารถ เขาเข้าไปนั่งในรถและหวังจะนอนหลับไป ให้หมดลมหายใจไปในที่สุด แต่ก่อนตายเขาได้เปิดกระจก สูดอากาศบริสุทธิ์เป็นครั้งสุดท้าย และเขาก็สตาร์ทรถ แต่รถกลับสตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้น เขาลองอีกหลายต่อหลายครั้ง แต่ยังไงยังไงรถก็ยังสตาร์ทไม่ติด เอลวูดก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีมาเปิดก๊อกน้ำใส่อ่าง เขาไปเอาเครื่องปิ้งขนมปังมา แล้วก็ลงไปนั่งในอ่าง หวังจะโยนเครื่องปิ้งลงน้ำให้ไฟช็อตตัวเอง แต่สายไฟของเครื่องปิ้งดันสั้นเกินไปอีก เขาก็เลยต้องไปหาสายมาต่อเพิ่มความยาว เมื่อเขาต่อสายจัดแจงอะไรเรียบร้อยแล้ว ขาของเขาก็ดันไปชนเครื่องปิ้งตกน้ำทำให้ไฟดับทั้งบ้าน เอลวูดก็เลยออกมาข้างนอก จะแขวนคอตัวเอง ซึ่งเขาก็ได้เตรียมเชือกมาผูกกับเสาไฟรอไว้อยู่แล้ว เขาเอาบันไดมาตั้ง แล้วก็ปีนขึ้นไป เอาเชือกมาคล้องคอตัวเองไว้เรียบร้อย เมื่อเขาเริ่มทิ้งน้ำหนักตัวลงไป เสาไฟก็ดันมาหัก และทำให้เขาตกลงมาที่พื้น ซึ่งแค่นั้นยังไม่พอ เขากลับโดนเสาไฟหล่นมาทับเขาอีก เอลวูดมาอยู่ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเขามีรอยฟกช้ำ แต่ไม่ถึงกับตาย เมื่อหมอพูดเสร็จและเดินออกไปจากห้อง เอลวูดก็เลยเดินไปเปิดหน้าต่าง แล้วก็กระโดดตึกลงไป แต่เขาก็ยังไม่ตาย เขามาอยู่ที่โรงพยาบาลอีกครั้ง หมอบอกว่าขาของเขาหัก แต่ไม่ถึงกับตาย เมื่อเขาได้ยินดังนั้น เขาก็อดที่จะขำไม่ได้ และรู้สึกว่าโชคชะตาเล่นตลกกับเขาแน่ๆ เอลวูดก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ เขาผสมน้ำมันเครื่องและเอามาดื่ม แต่เขาก็ยังไม่ตายและกลับมาเจอหมออีกครั้ง แถมหมอยังบอกว่าเดี๋ยวเขาก็หาย เอลวูดไปเอาสารเคมีมาราดตัวเอง หมอก็บอกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เขาไปเดินลงสระว่ายน้ำกะจะให้ตัวเองจมและตายไป หมอก็ยังบอกว่าเขายังแข็งแรงดี เขาทั้งจ้ำไฟรถใส่ตัวเอง แล้วก็ลองอีกหลายๆวิธี แต่ก็ยังไม่มีคำพูดไหนของหมอ ที่บอกว่าเขาจะตายได้เลย ทำให้เอลวูดอารมณ์เสีย พังข้าวของในโรงพยาบาล แล้วก็กลับมาพังข้าวของในบ้านตัวเองอีก เขาได้มานั่งและควักปืนขึ้นมาจะยิงหัวตัวเอง ซึ่งวิธีนี้เขามั่นใจได้เลยว่าตายแน่นอน แต่ทันใดนั่นเอง สัญญาณไฟไหม้ก็ดังขึ้น เขาเดินไปหาต้นตอของสัญญาณไฟ แล้วเอลวูดก็มาเจอว่ามีสถานที่หนึ่งกำลังมีไฟไหม้อยู่ เขามองไปรอบๆว่ามีใครกำลังมาช่วยหรือเปล่า แล้วเอลวูดก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลืออยู่ในนั้น แต่เพื่อความแน่ใจว่าเขาไม่ได้หูฝาดไป เขาก็เลยเดินเข้าไปฟังใกล้ๆ จนทำให้ตัวเขาเองสำลักควันไปด้วย และเอลวูดก็นึกขึ้นได้ว่าเขาจะเข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ในนั้น เพราะเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้วว่าจะตายหรืออยู่ เอลวูดก็เลยเอาจดหมายลาตายมาวางไว้ที่หน้ารถที่จอดอยู่แถวนั้น แล้วเขาก็เข้าไปช่วยคนที่ติดอยู่ในเหตุไฟไหม้ รถกู้ภัยได้มาถึงที่เกิดเหตุ แต่ก็ยังไม่มีวี่แววของเอลวูดเลย แล้วสักพักเขาก็ออกมากับผู้หญิงคนหนึ่ง หน่วยกู้ภัยก็มาพาตัวคนเจ็บไป และถามเอลวูดว่าตัวเขาเป็นอะไรไหม ซึ่งเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เอลวูดเริ่มคิดอะไรบางอย่างได้ เขาไปเอาจดหมายที่วางไว้หน้ารถ มองดูมัน แล้วก็เริ่มคิดว่า หรือเหตุผลที่เขายังตายไม่ได้ อาจเป็นเพราะเขาจำเป็นต้องมีชีวิตอยู่เพื่อช่วยเหลือคนอื่น เขาขยำจดหมายทิ้ง พร้อมที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป แต่ทันใดนั่นเองก็มีรถดับเพลิงมาชนเขาสักกระเด็น เอลวูดฟื้นขึ้นมาอยู่บนที่ชายหาดสวรรค์ และเขาก็ตะโกนร้องดีใจที่ตัวเองได้ตายสักที หนังเรื่องนี้เป็นหนังแนวตลกร้าย ที่แสดงให้เห็นว่าชีวิตมักจะเล่นตลกกับเราเสมอ เราไม่มีทางได้ทุกสิ่งที่เราต้องการเสมอไป และก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ดูอย่างเอลวูดตัวละครหลักของเรื่องนี้ ที่พยายามจะฆ่าตัวตายแทบตาย แต่ทำยังไงยังไงก็ยังไม่สำเร็จสักที แต่เมื่อเขาล้มเลิกความตั้งใจ และพร้อมที่จะมีชีวิตอยู่ เขาก็กลับต้องมาตายซะอย่างนั้น ซึ่งนี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเอง ทุกคนที่ดูกันจบแล้ว มีความคิดเห็นหรือตีความกันไว้ว่ายังไง ช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe หรือกดปุ่มติดตามทั้งใน Facebook และใน YouTube ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราได้ทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ